ถึงเวลาเข้าวงการใหม่ค่ะ นั่นก็คือวงการการ์ดตลิ่งชัน คนพาเข้าคือหัวหน้าทีมเบเบดและแฟนหัวหน้าทีมเบเบดค่ะ เสียไปเท่าไหร่นะพี่กล่องละเท่าไหร่นะ
กล่องละ
อืม
จริงๆกล่องละพันแต่ว่าเราโดนค่าแบกมาด้วย
เดี๋ยวเอากล่องนี้
อ๋อเรากำลังซื้อกระดาษหลักพันอยู่นะทุกคนดูกันว่าจะเกลือหรือว่าไม่เกลือหงยังไม่รู้อะไรมากมายเนาะ เพราะงั้นเดี๋ยวจะให้พี่ทีเป็น guideline ให้เนาะแต่เรา
เอาอันนี้เหรอ
อันไหนก็ได้พี่เอาต้องให้น้ำตังก่อนดีให้น้ำตังก่อน
ไปตังเอาอันนี้เอาหยิบไปอ่ะ
เอานี้
เออ น้ำตังเอาแล้ว
อันนี้ให้สิทธิ์ฮะหลงเลือกสองกล่องนี้
อ่ะหนูเลือกฝั่งนี้
อ่าโอเค
อ่า
อันนี้เก็บไว้เอาของใครก่อนเอาของฮะหลงก่อนเลยปะ
เอาได้ นี่แล้วดูดิว่าเขาพาเข้าวงการจริงๆนะ คือเขาซื้อมาเยอะมากนะ อะไรของพี่ก็ไม่รู้เนี่ยพี่ซื้ออะไรเยอะขนาดนี้เนี่ย
แต่
ไม่อยู่
เราจะมาเปิดนี่นะ
เออ เออ นี่โคตรแพงเลยอ่ะสองพันกว่าใช่ไหมพี่
ใช่ราคาในปัจจุบันสองพันนิดๆอันนี้คือกล่องที่เราจะเปิดให้เขาดูก่อนว่ามันคืออะไรมันคือ
โอ้ย อ่า
ศูนย์สี่วิธีศูนย์
บีทีศูนย์ห้า
เออวิธีศูนย์
เอา บีทีศูนย์ห้านะคะเป็นกล่องที่หายากใช่ไหมพี่ตอนนี้
เอ อยากแล้วเพราะว่าตอนนี้มันเป็นศูนย์เจ็ด
อ่า ตอนนี้เป็นศูนย์เจ็ดอุ้ยโอ้
ศูนย์หก
มันไล่มาเยอะแล้วนี่
ใช่
นี่นะทุกคนตลิ่งชันที่อยากได้ที่สุดของพี่จอร์ดแปดริ้ว
อยู่ในนี้เปล่าอ่ะ
เออ
เรื่องเรื่อง
ขอกรอบทองอะไรทองทองมาเลย ให้พี่ไกลๆไลน์ให้นะ เพราะผมแบบไม่ค่อยรู้เรื่อง
เย็น
ก็คือยี่ในในในบล็อกมียี่สิบซองหนึ่งซองมีห้าใบ
หนึ่งซองมีห้าใบ
ระวัง ให้แม่จับตัดให้
ในบล็อกมียี่สิบซอง
แม่จับตัดให้เดี๋ยวพี่ฮะหลงตัด
โอ้ เอ้ยมันดูมันนะพี่ เออมันดูตอนแรกอะหนูนึกว่าแบบมันคงมาไม่เยอะอย่างเงี้ย เฮ้ยมันดูแบบ เออเราเราละเลงมันได้เยอะดีเหมือนกันนะ
ใช่
วิแล้วหนึ่งในหนึ่งซองมีตั้งห้าใบ
แม่ไปหามะม่วงหนูได้ไหม
มาตอนนี้
อยากกินมะ
เราก็จะตัด
เอาละ
ม่วง
ตัดให้ฮะหลง
ตอนเนี้ยมันไม่เหมือนวงการแบบเรามานั่งเกะการนะเหมือนเรากำลังตั้งวงจะเล่นไพ่อะพี่ ยี่มันฉับเออเออพี่อิ๋วช่วยฉับให้ ปังโดนการ
ชึบอ่า อ่ะ ฮะหลงลุ้นเลย
เยอะเปิดเลยเหรอ
อันนี้อันนี้
อ่ะดูเลย
เป็นอ๋อด้านด้านหลังมันจะเป็นอย่างนี้เออนะทีละใบปึ้ง
อันนี้ด้านหลัง อันนี้
เอ๊ะ หนูเห็นอะไรทองทองไม่รู้เมื่อกี้ เมื่อกี้นะ อันนี้ฮึบ
อันนี้ไม่ใช่
อันนี้เหมือนทั่วไป
เอาตัดตัดไว้ก่อนเลย
มัน
ทั่วไป
ตัดไว้
ต้องมีขอบออกมา
ทั่วไป มันต้องมีขอบทองใช่ไหมคะ
แล้วก็ขอบลงลง
อันนี้ อ่าจิ้งจอก อันนี
เฮ้ย
้ผ้าคลุม อะไรพี่
เอส อาร์
โอ้ยอันนี้ลง
อันนี้ได้เป็นใบ เอส อาร์
อืมวิอันนี้คนหาอยู่
ฮอตโซนรถถังลงถนนเออรถถังลงถนน
จริงเหรอ
คนหาอยู่
เฮ้ยมันทองเลยอะ
ใช่ไหม รถถังลงถนน
ใช่ใช่
รถ รถ
รถถังลงถนน
สามารถนำเออเออน่าจะรถฮอตโซน
ต้องใช้ ในในอ๋อในฮอตโซนเหรอ
ฮอตโซน
เฮ้ยอันนี้คนหาเยอะอยู่ตอนเนี้ย
เฮ้ย อันนี้คนหาเยอะอยู่
จริงเหรอ ได้ไปเท่าไหร่พี่
ไม่ต้องเช็คราคาพี่ไม่รู้ราคาไม่มั่นใจ
ต้องเช็คราคาใช่ไหมฮอตโซนนะทุก
อันนี้อยาก
เข้าใจปะ
คนอุ้ยมันเอ้ยเข้าใจแล้วว่าว่าทำไมพี่อิ๋วบอกว่ามันต้องมันติดงอมแงมว่ะ
แกะ
คือมันพอมันมีแววแล้วมันแบบ
พ่อหนูให้พ่อแกะเป็นคนที่สองได้ไหมอ่ะ
ใจมันฟูอ่ะ
มันเห็นลุงลุงมามันก็ฟูแล้วอะ
เออ ใจมันฟู
โอ้
แอบไป
ใบละสองร้อยฮะหลง
อุ้ยได้อยู่นะ
ได้
นี่ อันนี้บ่อนแตก อ่ะแยกแยกแยกของแปลกๆไว้ก่อน
แยกแยกกันนั่นออกมาเออแยกกันนั่นออกมา
แยกทองไว้กับแยกธรรมดา
อ่า แยกของไว้ แยกแปลกๆไว้นะ นี่อัศวินอะไรไม่รู้
เฮ้ย
อ่ เกลือเฮ้ยเฮ้ย
พ่อพ่ออีกแล้ว
พี่อะไรเนี่ยไอซุปซุปเปอร์แอร์คืออะไรอ่ะ
เจอทองอีกแล้ว
อ่าอันนี้ก็ใบละ
พี่หลง
โอ้ยซูเปอร์แอร์เครื่องบิน
ใบละร้อยห้าสิบถึง
พี่หลงพี่หลงมัน
เออไปร้อยห้าสิบสามร้อย
อ่าร้อยห้าสิบบาทโอ้ยกำไรไอพี่เปิดไหม
จริง
ยังยังไม่กำไร
เอ้ยไม่ไม่อย่างน้อยมันมันขายได้อันนี้อัศวินได้อีกแล้วอันนี้อันนี้ซ้ำเกลือไอ้ไอหมานี่หมาโบนี่เอ้ยอะไรอ่ะ
หมา
ขอบทอง
ก็ใช่
ขอบทองประ
อืม
ประมาณอะไรเนี่ยมองไม่เห็นเลยอะ
ยาวไป
เนาะขอบทองทองเนาะอันนี้แยกขอบทองทอง
อ่าอันนี้มันอยู่ด้วยกันนั่นแหละ
เนี่ยหนูดูแล้ว
อ๋ออยู่ด้วยกันใช่ไหมคะ
ใช่แต่ว่าเดี๋ยวต้องแยกอีกทีนึงว่าใบไหนขายได้
อิ๋ว
นี่
แอบดูก่อน
อ้าคุณจะคิด
นี่ พิธีทำอะไรไว้ล่ะไม่เหมือนเหมือนมีลายเส้นพี่จอร์ดยัง มีลายเส้นพี่จอร์ดหรือยัง
อ้าว
ทำไมด้านหลังมันหูหาหูหาจังวะนี่
แอบ
เฮ้ยแววว่ะ
เฮ้ยเธอมันได้อีกแล้ว
กรุงลงกา
ไม่ใช่เขาไอ้นี่
อ๋อ
กรุงลงกา
เอาเรื่องหลงอันนี้ซ้ำ
วานอนวานอนก็กรอบทอง
วานอนช่องแชทก็ไอเนี่ยพี่ลุงไนท์ลุงไนท์ช่อง G Spot อ่ะ
อ๋อเหรอลุงไหนเหรอ
อืมลุงไนท์เขาจะมีราชาวานอนเป็นลุงไนท์อยู่
ปันเดา เอ้ยเฮ้ยมันหนุกนะยังไม่เจอของอันนั้นเลยอะไม่เจอของพี่พี่จอร์ดเลยอะ
ได้ พี่พี่แกะเหรอ ซ้ำอ่ะ
ซ้ำเหรอ
ต้องถามว่าพี่จอร์จเขาเขียนในในในบล็อกนี้ด้วยเปล่า
หนูแกะอันนั้นให้พี่
นี่
ไหม
แอบดู
นี่
อิ๋ว
เนี่ยไปกินมือโอ้ย
อิ๋ว
มาชาไทย แล้วก็คุณเชิดชัยซุปเปอร์แอร์ขอบทองขอบทองขอบทองจ่ายุทธ จ่ายุทธ กระสอบ ยังไม่เจอน้องนีโม่ นีโม่แค่เอาข้าวมันไก่มาให้คุณแม่
เอาข้าวมันไก่มาวางไว้ข้างทางให้นีโม่ได้เอาไปให้คุณแม่
แล้วก็
เอาให้พี่หลงแกะ
ทองเหมือนใบสุดท้ายมันทองหมดเลยเนาะ
อิ๋ว
เหมือนใบสุดท้ายมันทองหมดเลยเนาะอุ้ยอันนี้อ้านี่ก็ทองเก็บไว้
เอ้ย
สองพ่อเนี้ย
พี่หลงอ่ะเอาวันนี้เลย
ค่ะ
เดี๋ยวพี่หลงรู้เลย
รู้เลยใช่ไหมคะไม่นะอูด อันนี้กบอะซูเปอร์แอร์ไม่นะกรีด
เอ้ย
ไม่นะมิมี่จัง ว้าวขอบทางเทพพญาลักษ์ อะไรเนี่ยพี่พี่แกะของพี่หรืออันนี้ของหนูนี่
ของหนู
ของหนูเหรอ
พี่เช็คให้ไง
แล้วทำไมพี่อูอาอูอาหลายรอบเลยหนูกลัวแล้วเนี่ย
ของหนูไปไหน
รับซื้อของโจรอาแพนดี้
ไม่มีอะไร อิ๋ว
แล้วก็กรอบทอง ว้าวกรอบทองทุกอันเลย
ให้พี่หลงช่วยแกะของหนู
โอ้ย
พ่อโนเลย
อ่าโอเค
พ่ออดไม่ได้
ง่วง
อ่ะให้พ่อแกะของ
นี่ไงหมาแพนดี้
ของตัวเอง
ชอบป่ะลุงไหนอ่ะ
ลุงไหน
นะ
ลุงไหนบันเดา
อู้อ่ะอู้อู้อ่ะ
เออ เอ้ยมันมันขอบทองสุดท้ายทุกอันเลยนะพี่ เนี่ยขอบทองเลกว่านี้อีกเหรอไอ้ที่ขอบเพชร
มีมันจะต้องมีเสกหนึ่งใบ
มีนะ มีเสกหนึ่งใบในเด็กเหรอ
เอาไหนเอาเสกหน้าตาให้ให้น้องดูดิว่ามัน
บอลแตง
อุ้ยมายุรชาติ
ลุง
อืม
มามายุอะไรสักอย่าง
อันนี้สวยมากเลยทั้งอันเลยอะแววทั้งอันเลยว้าว
เนี่ยฮัลหลง
พี่หลงไม่รู้จักหรอก
ก็จะมีเสกอย่างนี้อ่ะเนี่ยอ่ะเนี่ยคือตัวเดียวกันอันนี้ก็คือสวนาโนแมชชีนเหมือนกันอันนี้ก็คือแบบธรรมดานี่คือแบบเสก
ค่ะ อ่า
แบบธรรมดาจะเป็นอยู่ในโหมดของ ยู อาร์
ยู อาร์
อันตราแรมั้งนะ
อ่าอันตรแหละ
ส่วนนี้จะเป็นเสกน่าจะเป็น Secret Rare
Secret Rare
อืมจะออกมาในหนึ่งกล่องเนี่ยจะมีหนึ่งใบ
อ๋อคือสีมันจะแบบดูแบบแปลกๆแววๆอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ ภาพภาพครับภาพก็จะเปลี่ยนกันไป
อ่า เอาละความรู้ใหม่ ละ
อันนี้ของใคร
ของ
ที่ฮะหลง
ฮะหลงเลย
นี่ไงโบนี่
แอบดูหน่อย
ว้าว บุสอิลเทพแห่งวอลอันคราอะไรหัดครา
พี่หลงขอแอบดูหน่อยนะ
มันมีอะไรน่าตื่นเต้นเหรอพี่
มีดิเยอะแยะเลย
จริงเหรอ
อืม
อุ๊ย
ทำไมหนูเห็นทองทองมันขอบทองทุกอันก็เลยเริ่มชินแล้วเนี่ย
เก็บไว้เก็บไว้ ไม่ชินหรอกแต่ก็เห็นได้ไง
จริงเหรอมันมันมันจะแตกต่างมากเลยเหรอ
พี่เห็นละ ใช่
เอ้หมา <laughs> หมาเกาขาดดำมันจะ
พี่หลง ดูไปเรื่อยๆ
รหัสดำก็คือมากับคุณเชิดชัยมากับเครื่องบินอันนี้ได้จะได้เด็กเครื่องบินอยู่แล้วเนี่ย
แวว อ๋อ โอ้ เหรอคะ
รหัสดำก็หลายบาทนะร้อยห้าสิบได้ปะ
จริงเหรอ
อืม
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาสรุปกันว่ามันจะได้เออมันจะได้แบบว่ากำไรไหมแหละคร่าวๆเออน่าสนุกตรงนี้แหละ
ได้ กี่บาท ใช่ น่าจะได้หลายบาทอยู่
เออไม่ได้โดมวิคนนี้ชอบกินอันนั้น เอ่ออะไรตั๊กแตนทอด นี่แต่ไม่เจอนีโม่เลยอะนีโม่
มันอยู่มันอยู่อีกอันหนึ่ง
เนาะทะทัดดะในซังโปรดิวเซอร์มือทองแมววับแมววับแมวนี่ไดโนเสาร์เห็นซ้ำหลายรอบแล้วไอ้แมงปอปีกเหล็กแผ่นนะเพดานถล่มอ๋อแมลงสาบกัดทองสุดท้ายน่าลุ้นสุดมิมี่ได้เจอโอ้ยแมวน่ารักแมวน้ำโอ้แมวน้ำดอกมะลิน่า
ก็ แม่ช่วยแอบดู
เอาแล้วทำไม
รัก
มีสองชีวิตอ่ะ
กล่องมัน
สวยมากรถ
กล่อง
เป็นไร
ถัง
เมื่อกี้เหมือนหนูเห็นลุงอ่ะลุง
อัศวิน จริงเหรอ
ลุงอันสุดท้าย
อันสุดท้ายเป็น
อะไรรู้เหรอ
อันสุดท้ายเป็นเสก
เสก
เสก
เสกนี่คือแรที่สุดไหม
เสกก็คือใบอย่างเอออย่างที่พี่พูดเนี่ย
เสกคือแรที่สุดเลยเหรอ
ใช่ในในกล่องนี้
ไหนดูอ่ะ
จริงเหรออันนี้อะไรเดี๋ยวเอาอันนี้ก่อนเทพลักษ์ขวาน
ค่อยๆเปิดดูค่อยๆ
อันนี้คือเสกใช่ไหมพี่
อันต่อไปเป็นเสก
อ๋อคือมันเพชรมัน
ท้องไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อมันเป็นลายลายเพชรเพชรอะไรอย่างเงี้ยเหรอเออ
ใช่มันคือทั้งใบเปลี่ยนกราฟิกไปหมดเลย
เฮ้ย เฮ้ยใครวะ เฮ้ยโอ้ยตัวเริ่มเลยฮึบ ลุงนะไอ้ยลุงไหนเหรอ
เออ
ลุงไหนมานอนลุงไหนอู้อู้อ่ะอุ้ยอันนี้แยกใช่ไหมพี่
ลิงอ่ะ
สามร้อยหกสิบหรอ บวกเลขกันสนุกอะบอกเลย
ใช่
คร่าวๆคร่าวๆอยากรู้ว่ากำไรหรือเกลือ
แม่ แม่แกะของหนู
เอาตัดไว้ให้ไง
นี่โคลัมบัสท่องเรือ
โคลัมบัสรู้ไหมใบเท่าไหร่
ไม่ไม่รู้
ใบละสองร้อย
ไปสองร้อย
ไอ้ใบเนี่ยนะ
ใช่
ใช่
สองร้อยโอ้โหผมผมมั่นใจแล้วว่าผมไม่เกลือแล้ว <laughs> ผมว่ารวมๆน่าจะถึงพันแล้วแหละ
อยากให้พ่อแกะก่อนนะเดี๋ยวพ่อมันแย่ง
นี่ นี่
แกะก่อน
นี่ นี่ อย่าให้มีครั้งที่สองเอ้ยเท่ว่ะ
แล้วรู้ป่าวว่าเท่าไหร่
สองร้อยเหมือนกันมั้ง
สามร้อยมั้ง
สามร้อยสามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบ
นี่เราซื้ออะไรกันอยู่อะพี่
ดูภาพดีๆเหมือนนึกนึกถึงใคร
พี่เสก
ไม่ใช่ตอนแรกพี่ก็นึกว่าเป็นพิเศษ
<laughs> แล้วใครอ่ะ
ยัดลุยัดไงอย่าอย่าให้มีครั้งที่สองอะ
อ๋อ อ๋ออยากให้มีครั้งที่สอง
แล้วถ้ามีครั้งที่สองอะ
อ๋อมี มี
อย่าให้มีครั้งที่สาม
อ๋อ
อย่าให้มีครั้งที่สองนะ
ระวังกล้อง
อ๋อ อ๋อ
ใส่กรอบแล้ว
เอาละ โอ้ยแต่ก่อน <laughs> ชอบจังอ่ะเอาเข้าใจ
ได้ต่อแล้ว
feeling พี่ละมีมีเมื่อไหร่บอกนะเดี๋ยวจะรีบไปปั๊มเงินเลย
เอาอีก
เดี๋ยวจะรีบไปปั๊มเงินเลย โอ้ยโจลู่อ่ะหนูกินนกได้ไหม
ไม่ได้
อันนี้น้องสาวชูวัชชัย นี่ก็น่าจะสองสองร้อยร้อยห้าสิบไหม
อันนี้พี่ไม่มั่นใจ
ทอง
อ่
ไง
ทอง
า หมดแล้วเนาะ
หมด
น่ะหมดแล้ว
อ่
แล้ว
มา
า
เดี๋ยวเรามาลองดู
ตาหนู
ลองคิดเงินเหรอพี่
ใช่อันนี้สามหกศูนย์
เอาแล้ว ใบนี้นะคะสามหกศูนย์ตีไว้ก่อน คร่าวๆนะไม่ได้แบบเป๊ะนะสามหกศูนย์นะตั้งไว้
อยากให้มีใครให้สองสามร้อยห้าสิบ
อย่าให้มีครั้งที่สองเดี๋ยวหนูขึ้นมีมเลยอ่ะอย่าให้มีครั้งที่สอง
อย่าให้มีครั้งที่สองนะ
ไหนแล้วมีใบไหนอีกไอหยิบมาเดี๋ยวพี่จะดูให้
อันนี้พี่เอาเลยเลย
โคลัมบัสสองร้อย
โคลัมบัสสองร้อยอันอันนี้อะไรนะพี่เท่าไหร่นะ
อย่าให้มีแค่สองสามร้อยห้าสิบเดี๋ยวต้องดูอันนี้ว่ากี่บาทไม่มั่นใจ
เอ้ย
อันนี้มีราคาอันนี้มีราคา
อันนี้คิดราคาไปแล้ว
อันนี้วานอนช่องแชทเป็นลูกสมุนของนั่นแหละ
อ่า
อันนี้
เนี่ยโลกาเนี่ยพี่ไม่เคยมีเลยอันนี้ประมาณสองร้อยถึงสามร้อย
แบบ แบบใน
อ่ะสองร้อย
อันนี้เหมือนกัน
ช่อกันใช่ไหมสองอันเนี้ย
อันอันนี้หนูตีไว้สองร้อยแล้วกันตีต่ำไว้กัน
พ่อลิงสองอันเนี้ยแบบในอันที่พ่อเปิดที่สุด
ใช่
คิดแล้ว
ไอไอใบนี้ใบเท่าไหร่นะเธอเพิ่งขายไป
ใบละยี่สิบเองพี่
วานอนช่องแชทมันเป็นลูกสมุนเฉยๆไง
อ่าใบละยี่สิบเนาะ
เป็น R เป็นเป็น R เป็นแรเป็นแร
ตั้งไว้ก่อนยี่สิบ อ๋ออ๋อมันคนละแบบกันเนาะมันมีแบบเรียบ
ไม่ใช่อันนี้วานอนช่องแชทคือเป็นลูกสมุนเป็นธรรมดา
อ่าโอเคยี่สิบ
อันนี้ลุงไนท์เนี่ยคือตัวนี้แต่ว่าอันนี้คือเสก
อ๋อคือใหญ่ไปอีก
ก็คือเป็นอีกแบบหนึ่ง
โอเคอันนี้บวกยี่สิบก่อน
ได้ได้
อันนี้ยี่สิบนะ
ใช่ไหม
อ่ะนั้นเดี๋ยวเอาแค่อันนี้ก่อนนะว่าได้เท่าไหร่นะปึ๊บบวกไปหมดแล้วปึ้งเท่ากับ พี่หนึ่งพันแปดร้อยสิบหนูได้กำไรพี่หนูได้กำไร
หนึ่งพันแปดร้อยเหรอ
หนึ่งพันแปดร้อยสิบ
เฮ้ย
หนูได้กำไรว่ะเอามีต่อเลยไหม
นี่นี่นี่ยังเหลือนี่ยังไม่
เออ ยังเหลือพวกนี้อีกนะพวกนี้ส่วนใหญ่ใบละห้าสิบใบละ
เอ้ยยังเหลือ
เข้าใจปะ
เฮ้ย
จริงๆ คือการ์ดทั้งหมดอะถ้าขายใบละห้าสิบใบละ
โอเคใช่
ใบละร้อยอะยังไงก็ได้ทุนคืนอยู่แล้ว
เนี่ยพวกเนี้ยบางทีเขาก็จะใช้ใบละยี่สิบสามสิบได้เนี่ย
ได้กำไรอ่ะมีซื้ออีกไหม
ซื้อกันได้ทุกวันน่ะ
<laughs> ถ้ามันมีให้ถ้าถ้ามันมีให้
ใช่ถ้ามันมีของอ่ะ
เออ
ไปเข้าวงการนี้กันดีกว่า
มา